ว้าพี่น้องเอ้ยงามมาดีป่ะ บอลลูนอยู่วังเวียงเนาะ โคตรงามเลย ขึ้นแล้ว คนหนึ่งสองล้านกีบสามล้านบรรยาคาขึ้นเลยเห็นเบาสู้คนเบา เอาออกสักคนเลย <laughs> คน คนเขาว่าเขาก็มี โอ้ใหญ่ดีวะ โอ้อันนี้อันนี้ว่าว่าช่วยจะขึ้นฮะ โอ้ขากว่ะ โอ้บอลโดนขึ้นแล้ว
อ่ะ เป็นยังว่าเขาจะเฮ็ดตลาดน้ำเฮ็ด ตัวนั้นเป็นยังกันนี่นี่จ้องบ่
<laughs>
บ่ ไปไปนอกไป
ไป
เขียนมาจากไหนเอ
ฮะ
เขียนมาจากไหน
จังว่าแล้ว
มันรูปบ่
บอลดูน
อิหยัง
เฮ้ยมันขึ้นมันขึ้นที่ข้างหน้า
ใช้เขียนมาจากไหน
ขอยยังบ่จักว่าอิหยังบอลลูนบอลลูนบอลลูนใช้อยู่แล้วเนี่ย
งามมันดีป่ะ ชาวเบิ้งอันนี้บ้าชาคนนี่
ตัวนั้นเป็นจ้องว่าน่ะ
เออจ้อง ใช่ดีป่ะ ผู้สร้างก็มีสามหน่วยพี่น้อง ก็ปล่อยแก๊สขึ้นแล้ว ครั้งแรกของวาวเอเนาะ โอ้ใหญ่ดีว่ะ คนโบราณเนาะ ว้าว ไปแล้ว บรรยากาศคักกันดีพี่น้อง ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ว่าไทยผมนี่มา ทีมนี้บ้านนี่
ไอ้หูคนนี้ตีตีบ ตีบไทยหูคนนี้ตีบ <laughs> มึงไทยเนี่ยบาทหนึ่ง อ่ะ เร็วๆสองสองหูก็พอเร็ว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  เห็นป่ะ ตั้งแล้วพี่น้องเลย
เขาที่ขึ้นนะอ่ะ อ่ะ
ใส่กู
ตอนนั้นอยู่ท่า ที่ประธานที่ยืนอยู่
ปลา
ปล่อยเลยครับ คือตอนนั้นเขาปล่อยต้น เขาขึ้นได้จังหูบ่ ไอ้โลกมันที่เขามาโลกผมเจ้า ไม่รู้ ก็เดียวบังคับของเขาอยู่แล้วเนาะ
วิดีโอเหรอ
เอาเอา
เออได้แล้ว
เอาวิดีโอให้ผมก็ไม่ขับ
ว่าพี่ว่าพี่มันถือว่าผมแม่มัน
ไอ้ไอ้หาจะให้มือก่อน
งามวันนี้พี่น้องเอ้ย ขึ้นแล้วเปล่าก้นขึ้นแล้ว นี่ฮะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
โอ้เร่งเครื่องง่ายขึ้นง่ายขึ้นพี่น้องเอ้ย
เขาบ่หอดลงมาอยู่ไหน
ฮ้อนแท้
แล้วยืนอยู่ยังหอดไม่หอดบ่มาสุก บ่หอดบ่ยืนอยู่ บ่หอด ต้นไม้ทองแก๊สปล่อยใส่มันตื่นมันลันโลก
เออ มันมีมองออกมันก็น่า มันมีมองออกมันก็ โยกคนขึ้น ครั้งแรกพี่น้องเอ้ย
ต้นไม้จะสร้างว่าพี่
ประมาณอยู่สามล้านอยู่จาก
สามล้าน
คนหนึ่งสามล้าน
คนละร้อยห้าสิบเหรียญ
เออร้อยห้าสิบเหรียญมันเป็นเงินไทยกับคนละพันสองพันนี่แหละเนาะสองพันกว่า ไปแล้วไปแล้ว ว้าวไปแล้ว ลูกนี่ขึ้นกันเป้าเป้าอีกเลยเลย
ลูกทุ่งนี่นะ เล่นทอง
โอ้มาแล้ว ตึงตึงขึ้นแล้วเนาะ เรียบร้อย งามวันนี้ปะ เออ ตอนไปดับพี่น้องเลย โอ้ คากเนาะบ่าวคนเนาะ <laughs> ถ้าถึงเลขซะ <laughs> เมื่อกี้ข่อย
ประเทศลาวมีเชยเนาะ
เมื่อกี้ข่อยเนาะถ้าถึงเลขเนาะ ถ้าถึงเลขไปได้ด้านเฮาสิข่อยสิให้เจ้าบ้าโลดข่อยจะข่อยสิจ่ายเจ้าโลด
ลาวเขายังมีเนาะ
เออ
ลาวเขาพัฒนาแหละ
เออ นี่แต่ว่ามองอันนั้นเบาก้น มองพวก เบาโซมาห้องเพลงอ่ะมองนี่เนาะ
เจอคือ
เอามาแต่คุณแหละ
ได้แห้งอย่างนี้พี่น้องเลย
เอ็นี่นี่